สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานกับรายการคนดังนั่งเคลียร์กับพระเอกสุด love สุดหล่อของเดียนนะคะ คุณบอลวิทวัสผู้รักดูแลเรือนร่าง ยิ่งกว่าดาราสาวอีกนะคะ แต่หุ่นคุณโอมากเลยที่นี้คุณเดินกลับมาจนตกใจมากเลยพอใส่สูทเสร็จนั้นไหล่คุณกว้าง แล้วคุณก็แบบยังดูเป็นวัยรุ่นมากเลยพอเห็นข้างหลังตกใจเลยอ่ะนึกว่าสิบห้าสิบหก
ครับ โอ้โห ตายแล้วชมขนาดนี้
อืมแล้วยิ่งทรงผมเธอแบบข้างหน้าเหมือนลมตีเหมือนลงมอเตอร์ไซค์มาใหม่ๆเชิดเป็นกระบังอย่างเงี้ยนะคะดูดีดูดีน่าเอ็นดูอ่ะอยากจับแก้มอีกทีนึงแต่ดูน่าเกลียดฉันรู้ไม่ควรทำนะคะทราบว่าตอนนี้หนู
ครับ
in love เหรอคะมีแควนเหรอ
ก็มีครับมี
เที่ยวนี้กล้าบอกเหรอไม่กลัวแฟนคลับทิ้งอีกเหรอ
คือผมบอกแล้วผมเปิดเผยคือมีแฟนผมก็บอกเพราะว่าคือให้เกียรติเขาด้วยไม่อยากหลบซ่อน
เอางี้ดีกว่าที่ผ่านมาคบมากี่ทีแล้วนะไอ้ทีละคนทีละคนเนี่ย
คบมากี่ที
ไอ้กี่คนคบมากี่
คบมากี่ทีที่ผมคิดนะอาจารย์
เออคบมากี่คน
ก็
อย่าไปนับมันเลย
ที่เรียกว่าแฟนใช่ไหม
เออ
ประมาณห้าหกคน
อุ้ยทำไมใช้ผู้หญิงเปลืองจังเลยอ่ะ
คือ มัน
ห้าหกคนนี้ผู้หญิงหมดเลยใช่ไหม
ผู้หญิงหมดเลยครับผู้หญิงหมดเลย
ไม่มีผู้ชายหรือผู้หญิงเลยใช่ไหม
ไม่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 มี
เหรอโอ้โหใช้ผู้หญิงเปลืองจังเลยต้องห้าหกคนแล้วคนนี้จะเป็นตัวจริงตั้งใจหรือเปล่าหรือว่าก็ยังไม่รู้อีก
คือที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมผมเท่าที่คบมาเนี่ยไม่มีใครเกินปีแต่คนเนี้ยคบมาสามปีแหละ
ทราบว่าเป็นลูกหลานคนในวงการบันเทิงด้วย
เป็นหลานของพี่ติ๊กชิโร่ครับ
ว้ายติ๊กกับฉันสนิทกันนะ
ครับ
ฉันเคยไปยืนร้องเพลงกับเขานะคะเคยไปชิมโดนงโดนัทเขาด้วยนะคะรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
เพลงเขาชื่ออะไรครับ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ๋อรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเรียนจำชื่อไปว้ายตายอุ้ยแต่น่ารักชนะ เป็นหลานเหรอคะ
เป็นหลานครับเป็นหลานพี่ติ๊ก
ก็ต้องเป็นลูกครึ่งต่างชาตินิดซีสเปล่า
เออโอ้ย
อุ้ยตายใครใส่กางเกงลายจ้ะนี่หยิบผิดหรือเปล่าตัว
โอ้โห
อ่า
อันนี้รูปล่าสุด
โอ้โหรองเท้ารับได้แต่กางเกงเน่ามากเลยสีเชยเหลือเกินเกงเธอ
ครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วล่ะลืมเลยเนี่ย
หลานคุณติ๊กชิโร
อ๋อหลานห่ลานพี่ติ๊กใช่ครับเขาเอ่อ
ไปเจอได้ไงอ่ะ
คือเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้บินไปทำงานที่อเมริกาตอนช่วงสงกรานต์ครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ไปกับพี่ติ๊กนี่แหละแล้วพี่ติ๊กเขาพาครอบครัวเขาไปเที่ยวด้วย
อ๋อเขาเลยแนะนำหลานให้
ก็ยังไม่แนะนำสิคือไปเจอกันที่สนามบินคือไปไปทริปเดียวกัน flight เดียวกัน
อื ม
แล้วบังเอิญว่าผมได้นั่งกับกับข้างๆเขาบนเครื่อง
ตายแล้วกลับประเทศแปลงสอนจัดวางเสร็จเลยว้ายตายตื่นเต้น
แล้วที่บังเอิญกว่านั้นคือบังเอิญว่าเรียนที่เดียวกัน
ไปเรียนมหาลัยเดียวกันที่นู่น
ใช่เออไม่ใช่ครับคือเรียนที่มกรุงเทพ
อ๋อตอนเรียนที่เมืองไทยเรียนด้วยกันแต่ไม่เคยคุยกันแล้วไปเจอกันบนเครื่อง
ที่เดียวกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แม่จ้าแล้วเขาเรียนคณะอะไรล่ะ
เรียนคณะเอ่อนิเทศ เอ่อประชาสัมพันธ์
แล้วเธอล่ะ
ผมเรียนภาพยนตร์ครับ
อ๋อเรียนภาพยนตร์ก็นิเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อแต่เรียนเอกภาพยนตร์เขาเรียนประชาสัมพันธ์
ใช่
โอ้เก๋เลยนะอีกหน่อยตัวเองก็ทำหนังอีกคนก็ พี อาร์ นะคะโอ้จะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยแล้วคบหาดูใจกันนานแค่ไหนถึงจะเป็นแควนกันอย่าบอกนะคะแค่ขึ้นเครื่องบิน
ครับ
flight เดียวกันก็ตกลง love กันไปเลย
ก็จริงๆหลังจากที่บินไปด้วยกันก็ได้รู้จักกันเพราะว่าพี่ติ๊ก
จีบเลยใช่ไหม
<laughs> ยังไม่จีบสิ
ร้ายมากขึ้นเครื่องบิน flight เดียวนะคะได้แฟนเลยเร็วจริงๆนะคะ
คือยังยังไม่ได้แฟนคือยังไม่ได้เป็นแฟนกันตอนนั้นคือก็เหมือนไปที่นู่นแล้วก็ด้วยความที่เอ่อเป็นวัยรุ่นสองคนเพราะว่าเอ่อครอบครัวพี่ติ๊กเนี่ยก็จะเป็นเด็กไปเลยแล้วก็เป็นแฟนพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเพื่อนกันก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม ฮะอยู่ด้วยกันที่เมืองนอก
ไม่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 ใช่อยู่ด้วยกันอย่างนั้นคือเวลาไปเที่ยวไปด้วยกัน
อ๋อไปเที่ยวด้วยกันเดียนตกใจว่าเราไปอยู่ด้วยกันที่เมืองนอกมาแล้วโอ้ยอย่างนี้ไม่เรียกแฟนแล้วนะคะเสียหายหลานคุณติ๊กหมดเลยค่ะอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็คบหาดูใจกันจนถึงปัจจุบันนี้นานเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อเมื่อเมษาที่ผ่านมาเนี่ยวันที่เก้าครบสามปีครับ
โอ้ยจำวันที่เจอกันครั้งแรกได้ด้วยเก้าเมษาเป็นผู้ชายที่ฉันปรารถนามากเลยจดจำวันที่เจอกันครั้งแรกเธอจดเองเลยเหรอ
ครับ ก็ไม่ได้จดเองหรอกครับคือ
หรือว่าเขาเตือนเธอ พี่บอลจำได้หรือเปล่าเราเจอกัน
คือมันเป็นวันที่จำง่าย เป็นวันที่จำง่ายเพราะมันก่อนสงกรานต์
อืม
คือก่อนสงกรานต์พอวันที่เก้าปุ๊บแล้วก็ไปฉลองไปอะไรกันอย่างเงี้ยครับทุกปี
แต่ก่อนสงกรานต์ฉันจะไม่จดจำอะไรเลยอ่ะ
ทำไมครับ
ไม่ใช่เลิกกับกิ๊กฉัน
โอ้โห
ก่อนสงกรานต์เหวี่ยงกัน ฉันก็เลยเป็นโสดฉันก็เลยจะไม่จดจำอะไรเลยก่อนสงกรานต์เดียนต้องการให้ผ่านสงกรานต์ไปเร็วๆค่ะเดียนจะได้ไปหาคนใหม่เพราะเดียนเจอคนใหม่หลังสงกรานต์
อืม อื
เธอเข้าใจไหมคะค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้เธอไปซื้อเรือนหอกันแล้วเหรอเตรียมตัวแต่งงานกันเหรอเนี่ยอุ้ยมีข่าวกันนะคะเขาเตรียมนะนี่นักข่าวนักข่าวเตรียมของมาสัมภาษณ์เดียนเบรกไว้นะคะเนี่ยอืม
มเข้าใจครับเข้าใจครับ คือไม่ไม่ไม่เชิงเป็นเรือนหอครับแต่คือผมซื้อบ้านเพื่อให้ครอบครัวอยู่
อืม
แต่ว่าคือเขาจะมานอนมาอะไรเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้ว
อุ้ย ฝ่ายหญิงมานอนบ้านเธอแล้วเหรอ
คือมานอนบ้างไม่ได้ไม่ได้มันมานอนเล่น
อ๋อนอนเล่นกลิ้งเกลือกมานั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าคบกันเนี่ยที่บ้านก็รู้แล้วก็แล้วก็อยู่ในสายตามาตลอดสามปีครับ
อื มขอโทษนะคะหนูไปบ้านเขาบ่อยไหม
โอ้ยบ่อยมากเลยครับ
เหรอพ่อแม่เขาพอใจเธอหรือเปล่า
ก็ไม่พอใจจะคบถึงสามปีแหละครับ
อ๋ออันนี้ฉันก็ไม่ทราบอาจจะแอบแอบอยู่ก็ได้สามปีแล้วพ่อแม่เรารักว่าที่คนนี้ไหม
อืม ก็รักครับ
เหรอ
เพราะว่ารู้จักกันแล้วพ่อแม่ก็รู้จักกันคือกลายเป็นว่าพ่อแม่สนิทกันโดยที่เราเราเราไม่ทันคาดคิดด้วยซ้ำ
อืม อื มแล้วขอโทษนะครับพ่อแม่เขาแอบคุยกันไหมว่าเออดองดองกันสักทีเถอะนะเออโฉบกันไปโฉบกันมาเนี่ยดูมันจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยงามแต่งแต่งไปซะหมดเรื่องหมดราวอะไรเงี้ยผู้ใหญ่จะชอบแบบนี้ฉันรู้นิสัยแบบเดียวกับดิฉันนี่แหละค่ะ
ครับ คือทางผู้ใหญ่คือพ่อแม่พ่อแม่ผมเนี่ยเขาเขาให้ให้เกียรติผมอยู่แล้วแล้วก็พูดกับผมเสมอว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็
อืม
คุยกันซะนะเพราะว่า ยิ่งนานไปเนี่ยผู้หญิงเขาจะยิ่งเสียถูกไหมฮะ
โอ้จริงเรื่องจริงเพราะว่าอย่าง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 พี่เนี่ยนะคะเวลาใครมาคุยด้วยฉันก็จะบอกอยู่เสมอเลยคุยได้กินข้าวได้ออกเดทได้ห้ามเกินสามเดือนถ้าสามเดือนยังไม่ตกลงว่าจะแต่งหรือไม่แต่งก็ต้องหยุดกินข้าวนะคะเพราะสองเดือนครึ่งเราต้องเลิกเลยเพราะเกินสามเดือนเดียนจะเสียหายอะค่ะ
ครับ โอ้โหเร็วไปไหมฮะ สามเดือนแค่นั้นนะฮะ
สามเดือนก็พอแล้วนะเจอกันทุกวันสามเดือนก็เยอะแล้วนะ
ผมว่าเร็วไปนะครับคือจริงๆสามปีผมก็ยังยังเร็วไปเพราะว่ายัง
เหรอ
เหมือนยังศึกษากันไม่พอเพราะว่า
เหรอคะ
คนบางคนเนี่ยคบกันสิบเอ็ดปีสิบสองปียังไม่แต่งงานกันก็มีนะ
ขอโทษค่ะน้องบอลวิชวัสค่ะเคยบอกรักเขาแล้วเคยขอแต่งงานกับเขาหรือยัง
ครับ คือ เรื่องแต่งงานเรื่องหมั้นเนี่ยผมผมคิดในใจมาตลอดแต่ว่าผมรู้สึก
คิดในใจคิดในใจผู้หญิงจะรู้เหรอ
ก็คุยกันมาตลอดแหละแต่คือยังผมมองว่ายังไม่ถึงเวลา
อ่ะพูดไปง่ายๆว่าก็เคยพูดกับเขาแล้วใช่ไหมล่ะว่าอาจจะมีวี่แววว่าเดี๋ยวเราจะมั่นกันนะ
ใช่ใช่ครับ
เอาเป็นว่าความรักถึงจะคบกันสนิทสนมขนาดไหนแต่ถ้าไม่เคยพูดกันเลยว่าเราจะมีจุดมุ่งหมายคือคำว่า
ครับ
มั่นและแต่งงานเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกมันยังหลักลอยแต่ถ้าเกิดเราได้พูดออกไปสักคำหนึ่งว่าเราคิดจะแต่งงานกับเธอนะแต่ยังไม่ถึงวันนั้นมันก็ยังมีความรู้สึกว่าเออเขาเคยพูดคำนี้กับเรา
ครับ
just waiting อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือก็
ตื่นเต้นอ่ะ
ก็เคยพูดนะแล้วผมก็
อือหือ
ก็คิดว่า น่าไม่น่าจะสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าก็อาจจะมีข่าวดีแต่มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใหญ่แล้วก็ผมกับกับเขาด้วย
อืมตายแล้วดีใจจังเลยอะไรที่ทำให้เธอคิดว่าน้องแนนนี่น้องแนนนี่ใช่ไหมชื่อแนนนี่
ครับแนนนี่ครับแนนนี่ครับ
น้องแนนนี่เขาเขาเป็นผู้หญิงที่ใช่อ่ะ
อะไรที่ทำให้คิดว่าใช่เหรอครับคือ
เขาสวยเท่าพี่ไหม
<laughs> เทียบเคียงกันมามาพอๆกัน
เขาทำกับข้าวเก่งเท่าพี่ไหม
อ๋อเก่งแน่นอนครับ
แต่พี่รู้ว่าพี่มีอะไรมากกว่าเขาคือน้ำหนัก โอเคไหมคะ
โอเคครับโอเค
ค่ะทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่คะ
คือตลอดสามปีที่คบกันมาครับพี่มันมีช่วงเวลาที่ผม มีช่วงชีวิตที่แย่ที่สุด
อืม
แล้วก็ช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แล้วก็เขาก็อยู่เคียงข้างผมมาตลอดสามปีไม่เคยทิ้งผมไปไหน แล้วก็ คือเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเข้าใจผมตลอดแล้วก็ มีน้อยคนนะครับที่เข้าใจเข้าใจความเป็นผมอะคือผมทำงานในวงการแล้วก็ต้องเจอกับคนเยอะ
เจอผู้หญิงอื่นเยอะแยะ
มีคนใช่ ผู้หญิงเข้ามาเยอะหรือเวลาแบบทำงานต้องมีฉากนู่นนี่นั่น
อืม
ที่ผู้หญิงบางคนอาจจะรับไม่ได้แต่เขารับได้เสมอแล้วก็ไม่เคยที่จะบ่น
อืม อืมตายละพูดถึงผู้หญิงคนนี้นะน้ำตาก็ซึมซึมด้วยความปลาบปลื้มฉันเชื่อแล้วล่ะน้องบอลเขาเจอของที่ใช่แล้วล่ะเพราะเย็นเห็นแววตามันวิ่งวิ่งวิ่งออกมาก่อนปิดเบรกนี้นะคะเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องชีวิตที่ลำบากลำบนของเธอก็ขอแสดงความยินดีในเบรกนี้นะคะขอให้ความรักสมหวังแล้วก็แต่งงานกันให้ได้นะคะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากปิดเบรกนี้ก่อนนะคะว่าน้ำตาจะไหลด้วยความปลาบปลื้มค่ะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะคุณผู้ชมช่วงนี้ขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง